สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทางช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะทุกท่านนะครับวันนี้ก็ วันนี้บ่าวยันกับที่พาพี่ๆน้องๆนะครับ มาหาเลาะตกปลานะครับ ตามหมายธรรมชาตินะครับ หมายคลองนะครับ หมาย บ่อร้างนะครับ ที่ ตำบลบางนางนะครับอำเภอพานทองชลบุรีนะครับนี่ ลักษณะหมายก็จะเป็นไม้แหนนะครับ สำหรับเหยื่อเด็ดของผมนะครับเมื่อนี้ผมเอามานะครับ ผมจะใช้เป็น เขียดจิกนะครับเขียดเขียวนะครับ หรือว่าเขียดใบบัวนะครับ สำหรับชุดเบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ เข้ามาทำตามได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับ คลิปวิธีการทำนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นผู้ใดอยากได้ก็มาเฮ็ดตามได้นะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ทำขายนะครับ นี่ครับหมายที่ผมจะพามาตกนะครับ ผมก็เคยพามาตกนะครับ ที่ว่ามันกัดไป หลายๆครั้งนะครับ กัดไปเจ็ดผมไม่ได้สักตัวก็มีนะครับ กัดไปสิบสี่ ได้มาสี่แต้มนะครับ ก็ไม้นี่นะครับแต่ก็ ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะพา ไปตกตามคลองธรรมชาตินะครับคลองข้างทางซะก่อนนะครับ สายๆผมก็จะพาเข้ามา ไม้แหนนะครับบ่ออาถรรพ์นะครับ ผมเอินบาบ่ออาถรรพ์นะครับ เพราะว่า ปลากัดไม่ค่อยจะโดนไม่ค่อยจะได้ตัวนะครับปลาที่นี่เขี้ยวมากนะครับ เพราะว่าพี่ๆน้องๆเขามาตกกันหลายนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจกับจ่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับ เด้อ เดี๋ยวผมก็จะพาไปลุยกันเลยนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ สายสด ไม่อดตาย กัดแล้วกระโดดนะครับ เอ้ายังอยู่ครับ โอ้นึกว่ามันค่าย กัดแล้วก็กระโดด เอ้ายังมาครับ โอ้กัดแบบหนากลัวอีหลีตัวนี้ กัดทั้งกระโดด ลอยนะครับ เอามาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกของผม นี่ครับ อย่างอ้วนนะครับนี่ ยอดครับ กับเขียดจิกนะครับนี่ หมานคือเขาครับ สายสดจะอดได้ไงนะครับกับคลองไม้แหนนะครับคลองธรรมชาตินะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แต้มแรกของผมนะครับมือนี้ ลงนะครับนี่ ตัวอย่างอ้วนเลยครับหมายคลองหมายแหนนะครับ เนื่องจากมีปลาเล็กเยอะนะครับปลาช่อนนะครับที่นี่ก็เลย มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับเอาให้ดูนะครับนี่ โดนเบ็ดตัวบนนะครับนี่ นี่เบ็ดตัวล่าง เบ็ดตัวล่างกาดยังทันได้แตกเลยครับนี่ โดนทะลุจมูกนะครับนี่ โดนแบบนี้นะครับยังไงก็ไม่รอดครับนี่ เรียบร้อยนะครับ สายสดจะอดได้ไงครับผม เดี๋ยวปลดให้ดูเลยนี่ ตัวนี้กัดยางโหดนะครับกัดกระโดดเลยนะครับ อืม ระวังนะครับระวัง อืม อืมหลุดออกมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ สายสด จะอดได้ไงครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปลุยกันต่อในบรรยากาศเช้าๆของธรรมชาติครับ อุ้ย กัดไม่โดน ผมไปวัดอุ้ย ปลาตกใจเลย อืม เสียดายครับ ยังครับเอาไหมเอาไหม อืม โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย วัดไม่ติด
ไปแล้วเหรอ
วัดบ่ติดเลยครับ
อ๋อที่เดิมเลย
น่าเสียดายครับ โอ้ย กัดสามแล้วจุดนี้ได้หนึ่ง น่าเสียดายครับ เป็นยังครับเอาไหมเอาไหมครับ โอ้ โดนมั้ครับโดนมั้ เหมือนว่าจะไม่โดน หรือเปล่า เอาโดนอยู่ครับโดนอยู่ อุ้ยขาด สายขาดอุ้ย เอา โอ้ย โอ้ย สายขาดครับ น่าเสียดายครับ โอ้ย อันนี้เป็นมันอะไรของผม เป็นยังครับเอาไหมเอาไหม เป็นคลื่นตามมาครับ นี่ไปยัง น่าจะเป็นเหมือนจะเป็นชะโดครับ เป็นคลื่นตามมาเอง อือฮึ เอ้า ยังก็บอกกัด คลื่นตามมาครับ จะไม่ยอมกัด เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาแล้วครับ มาแล้ว นั่นผมว่าแล้ว ต้องเป็นไอโดนะครับนี่ ครับลักษณะแบบ มันจะวิ่งเป็นคลื่นมาก่อนนะครับมันจะบกัดเลยนะครับ อันนี้คือปลาชะโดนะครับนี่ ไอโดป๊อก นะครับ สำหรับเตรียมนี้นะครับผมจะไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยนะครับนี่ หมันให้เกาครับไอโดป๊อก ขึ้นมาอีกแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับเป็น ไอโดป๊อกนะครับ แต้มนี้นะครับผมว่าจะไม่เอานะครับ ตอนแรกผมจะไม่เอานะครับนี่ แต่ว่ามันโดน เบ็ดทะลุเบ้าเข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องเอานะครับนี่เพราะว่า ปล่อยไปก็ไม่น่าจะรอดนะครับนี่ เหมือนให้เขานะครับ ไอโดน้อย นี่ครับมันโดน ตรงเบ้ามันเข้าไปแล้วนะครับเบ้าตาเข้าไปแล้ว อือก็เลยต้องเอานะครับตัวนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะบ่เอาแล้วล่ะ ว่าจะปล่อยนะครับ แต่มองมองแล้วปล่อยไปก็ ไม่น่าจะรอดครับ เลยต้องเอากลับครับ ทำกับข้าว อย่างหมานให้เก่านะครับ กัดไปห้า โดนมาสอง สายสด ไม่อดตายครับ เอาเรียบร้อย แต้มสาม นี่ครับ เป็นไอ้ป๊อกน้อยนะครับ เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับไอ้ป๊อกน้อย ครับแต้มสามนะครับของผมนะครับ ก็เป็นไอ้ป๊อกน้อยนะครับ โดนเบ็ด ตัวบนนะครับทะลุเบ้าอีกแล้วนะครับตัวนี้ ครับ นี่นะครับให้เบิ่ง แบบชัดๆ นี่นะครับ โดนเบ็ดตัวบนนะครับทะลุเบ้าเลยนะครับ วันนี้ก็ หมานให้เก่านะครับอือหือ นะครับ หลังจากที่พาไปตกนะครับตามคลองธรรมชาตินะครับ แล้วก็สายๆผมก็พาเข้ามานะครับตรงนี้ เป็นบ่ออาถรรพ์นะครับ ที่ผมเคยมาตกนะครับ ส่วนมากจะกัดเยอะนะครับแต่ว่า กัดไม่ค่อยโดนนะครับอันนี้บ่ออาถรรพ์ที่ผม มาตกนะครับผมก็มาเมื่อนี้ก็ กัดเข้าไปดอกแรกนะครับก็ไม่รอดครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ดูนะครับ ดูที่หลัง หัวแหลมนะครับอันนี้คือปลาอ้วนนะครับ กะยังมันคือเก่านะครับ กับเหยื่อสดนะครับ สายสดจะอดได้ไงนะครับเต็มปากเต็มคำครับนี่ เรียบร้อยนะครับไปอีกหนึ่งแต้มที่สามตามมานะครับติดติด เดี๋ยวผมจะ พาไปลุยกันต่อนะครับว่าผมจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่นะครับ กับสายสดไม่อดตาย อืมกัดไม่โดนครับ อุ้ย อืมน่าเสียดายครับ กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน อืม อืมเรียบร้อยครับ กัดครั้งที่สอง นะครับมาแล้วครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ หมันหมานมาอีกแล้วอู้ตัวตัวนี้เต็มใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับหมายร่องเล็กๆนะครับนี่ น้ำไหลมาจากคลองนะครับนี่ เป็นคลองน้ำไหลมานี่ครับนี่แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ก็เข้าบ่อนะครับนี่ บ่ออาถรรพ์นะครับนี่ ตัวนี้ครับกัดไปสองครั้งนะครับ ไม่รอดครับ กัดครั้งที่สองไม่รอดครับ กับเหยื่อเขียดจิกนะครับ สายสดจะอดได้ไงครับผม ครับแต้มที่สี่นะครับของผมนะครับแต้มนี้ แต้มใหญ่นะครับนี่ แต้มอย่างใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งนะครับ เนื้อเยอะๆหัวแหลมๆนะครับ สำหรับแต้มที่สี่นี่นะครับ ผมก็เห็นมันกัดลูกป่านะครับอยู่ตรง ทางน้ำไหลนะครับผมก็เลย ตีย้ำเข้าไปนะครับมันก็ออกมากัดนะครับ กัดครั้งแรกคือกัดไม่โดนนะครับ ผมก็วัดไปก็ไม่โดนนะครับเพราะว่ามันกัดไม่โดน กัดครั้งที่สองนะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็โดน ทะลุเบ้าแล้วครับนี่ โดนแบบนี้ไม่รอดครับ แต้มใหญ่นะครับแต้มนี้ ท้องโยโย่อ้วนๆนะครับ ท้องมันจะอ้วนๆนะครับ สุดยอดคือเก่านะครับกับเหยื่อ เขียดจิกนะครับ สายสด จะอดได้ไงนะครับ นะครับ มาล้างตาที่ บ่ออาถรรพ์นะครับในรอบสายๆของมือนี้นะครับ เดี๋ยวก็ยังหมานคือเก่า ระวังให้ดีนะครับระวังให้ดี ว่า เวลามันสะบัดนะครับเบ็ดจะเข้ามือนะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ โดนแบบทะลุเบ้าอีกแล้วแต้มนี้ แต้มสีครับ อ้วนๆหมันหมันคือเกา เดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกครับ จะมีผลงานเพิ่มอีกบ่ สำหรับเขียดจิกนะครับ นะครับวันนี้นะครับ ใช้เทคนิคแบบปล่อยสองขานะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับ สายสด ไม่อดตายครับมีตัวเป็นโดน โอ้ยกัดไม่โดน อืม ทำไมนายกัดไม่โดน อาถรรพ์อีกแล้ว เอาไหมเอาไหมครับ โดน โดนนะครับ กัดครั้งที่สอง เรียบร้อยครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้ว โอ้เต็มใหญ่ครับเต็มนี้ มันหมานครับมันหมาน เรียบร้อย กัดรอบสองไม่รอดนะครับ เตรียมห้าของผมมาแล้วครับ ล็อกเบ้าอีกแล้วครับโดนเบ้าเข้าอีกแล้วไม่รอดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ นี่ครับขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ แต้มที่ห้านะครับ ของผมในมือนี้นะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ โดน แบบล็อกเบ้าอีกแล้วนะครับนี่ โดนแบบนี้ ไม่รอดนะครับนี่ โดนแบบทะลุเบ้าเลยนะครับ หมานให้เกานะครับนี่ ว่ายังอ้วนเลยครับ ตัวนี้ก็กัดไปสองครั้งนะครับ กัดไปครั้งแรกก็ไม่โดน ครั้งที่สองก็ ไม่รอด ครับ ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับ หมาเนื้อเกาครับ สายสด จะอดได้ไง ครับห้าแต้มนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกนะครับ อุ้ย ขาด ทั้งเฟ็ดเลย อ้าว ขาดอีดี อู้ตุกไงครับกระโดดเลย บาด เสียดายครับ ครับมาสรุปผลงานของผมนะครับในมื้อนี้นะครับผม ก็ได้มาทั้งหมดนะครับห้าแต้มนะครับเป็นปลาช่อนสี่นะครับแล้วก็ไอโดป๊อกหนึ่งนะครับ จะโดตอนแรกนะครับผมว่าจะปล่อยมันนะครับแต่ว่า มันก็ได้ ทะลุเบ้านะครับก็ ดูแล้วก็ ว่าน่าจะรอดนะครับผมก็ เลยจำเป็นต้องเอากลับไปทำกับข้าวนะครับนี่ ครับสำหรับปลาคอนะครับหมายคลองนะครับแล้วก็หมายแหนบ่อล้างนะครับ ก็ มีแต่ตัวอ้วนๆครับตัวใหญ่ๆตัวอ้วนๆเลยนะครับ สำหรับเหยื่อเขียดสดนะครับมื้อนี้ใส่เป็นเขียดจิกนะครับ แล้วก็ผมก็เลยวัดขาดไปนะครับ สองแต้มนะครับวัดขาดไปเลยนะครับเสีย ทหารไป เบ็ดไปสองชุดนะครับก็บอเป็นหยังครับ เดี๋ยวต้องแก้ไขกันใหม่นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอย่างเดียวไปหาสาเหตุก่อนนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับทำไมผมถึงวัดขาดนะครับ ผมก็ขอ จบคลิปนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเลยนะครับเด้อผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สายสด จะต้องไม่อดตายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป